สวัสดีค่ะ ตอนนี้กล้วยเฮากะพอตัดแล้วเนาะค่ะ เบิ่งหน่วยกล้วยค่ะพี่น้อง ข้างหนึ่งกะสุกแล้วเนาะค่ะ วันนี้เฮากะสิได้เริ่มขายกล้วยกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งการตัดกล้วยเลยเนาะค่ะ เอาตัดเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ ตัดกล้วยกันเนาะค่ะ มันสูงเฮาก็เลยต้องตัดต้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ หน่วยกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ ต้นกล้วยเฮากะสิได้ไปตัดให้งัวเนาะค่ะ บัดนี้เฮากะสิได้สับมุนๆ ไปผสม ที่คลิปแม่วันเคยเฮ็ดแล้วนะคะ ก็ได้ประโยชน์สองอย่างเนาะค่ะ อันหนึ่งให้งัว กล้วย หน่วยกล้วยอันนี้เฮากะสิได้เอาไปจำหน่ายค่ะ ถึงกินก็กินบ่ทันค่ะ เบิ่งหน่วยกล้วยค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยเฮากะสิได้เอาไปให้งัวกินเนาะค่ะ สับมุนๆ แล้วเฮากะผสมส่วนต่างๆ ลง เฮากะให้งัวเนาะค่ะ ที่คลิปแม่วันเคยเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเฮาขายยกหยังก็เฒ่าอันนี้ ยกเคียกล้วย เฮากะ เพิ่นก็รับซื้อเลยเนาะค่ะ ถ้าเฮาอยากบ่มขาย เฮากะขายได้ แต่ว่าส่วนมากแม่วันกะ ที่ตัดไปขายงวดก่อนนี่บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ แม่วันกะขายยกเคียเลยเนาะค่ะ มันจั่งสำบาย เฮาบ่ได้มาใบลำไรเนาะค่ะ เคียนี่เฮากะขายอยู่ 250 บาทเนาะค่ะ เคียหนึ่งกะสิมีอยู่เก้าหวีหรือ 10 หวีประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เริ่มแล้วเนาะค่ะ เริ่มที่เฮาปลูกไว้ก็เริ่มได้ขายแล้ว กล้วยงามๆ จ้ะ อยากมืดย้อนแสงจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เตรียมที่สิออกกะเต็มอยู่เด้อค่ะ โน่ พูนทางพู้นค่ะ สำหรับคลิปนี้กะหวัดดีค่ะ